สวัสดีค่ะทุกทุกคนวันนี้นะคะ lissa ก็มารับหมา Let's go ชื่อ haruto หรือเปล่าไม่รู้เรียกไปก่อน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาพบกับ lissa อีกแล้ว จากที่ห่างหายกันไปนาน ไม่สามารถมองกล้องได้นะคะ เพราะว่าขับรถอยู่นะคะทุกคน วันนี้เราตื่นเต้นมากทุกคน วันที่เรารอคอยมาแสนนานนะคะก็ถึงแล้วก็วันนี้วันที่ 21 ตุลาคมนะคะ 2020 นะทุกคน ที่มันจะมีmember คนใหม่เข้ามาในบ้าน Sun Family นะคะก็ตื่นเต้นมากๆเลยน้องคนนี้นะคะก็คือชื่อว่า so happy ตอนแรกอะทุกคนdisagree มากๆกับ lissa เลยทุกคนว่าแบบจะเลี้ยงทำไม why เลี้ยงทำไมแบบมีหมามีหมามีหมา น้ำนะ <laughs> มีหมาสองตัวแล้วนะคะ พันธุ์ลาบราดอร์ผสมไทยตัวหนึ่งแล้วก็พุดเดิ้ลผสมไทยตัวหนึ่งทุกคน แต่อันเนี้ยคือหมาของ lissa เลยนะทุกคนไม่ใครเกี่ยวข้อง แต่ก็เอาเงินแม่มาเกี่ยวข้องนิดนึง แต่ก็นั่นแหละหมา lissa เองนั่นที่เลือกเป็นชิวาเพราะว่าฮัสกี้แพง แต่ชิวาแบบอันดับสองที่แบบอยากเลี้ยงมากๆในชีวิต มันเหมือน gremlins อะทุกคน ถ้าทุกคนไม่เข้าใจนะคะว่า gremlins คืออะไร Gremlins Gizmo นะคะทุกคน ตัวที่มันเป็นตัวสัตว์ประหลาดอะชิวามันก็เหมือนมากๆ นั่นแหละก็เลยแบบอยากได้มากเลย นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวขอตัวไป ขับรถ
Plus ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing.
ตอนนี้นะทุกคนเราก็มาอยู่ที่คลังสินค้า cargo ของสายการบินนกแอร์นะคะ เพราะว่าน้องบินมาก็ไปรับน้อง
좋아
ได้ใบมาแล้วนะ
보고 싶다고 그 말을 왜 못하 후회할까봐 아파할까봐 망설이는 걸
A few moments later.
현재 진행형 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것
ชื่อ haruto หรือเปล่าไม่รู้เรียกไปก่อน
ing just ing.
โอ้โอ้จานมีดคนมีด Oh my god, you're the cutest thing ever. Oh my god. I can't use my nails too. You kind of stink though. ฟังเพลง haruto เดินเก่งเลยนะเราอ่ะเนี่ยทุกคน haruto กินน้ำมั่งยังอ่ะเราอ่ะ กินน้ำมั่งยัง แต่เล่นกับเชือกเหรอเล่นกับเชือกเหรอ เล็บพังตอนนี้ก็ไม่เป็นไรซื้อหมา เปิดยังไงไม่เป็น หัวใจเต้นตึกตักตึกตักเลยนะ
조금 이상해졌어. 자꾸만
อ่า สเวนยังโอ้โอ้ขา โอ้ขา นี่ทุกคนมันเริ่มนิ่งแล้วนะตอนเอามันออกมาจากกรงครั้งแรกคือเขาเรียกว่าอะไรพังพินาศ ไม่อยู่เฉยเลยนี่ไงมันอยู่เฉยแล้ว haruto เนาะตอนนี้นะคะทุกคนก็กำลังคิดอยู่ว่าระหว่าง haruto กับเจสมันเข้ากับอะไรมากกว่า แต่รู้สึกมันซนอ่ะดูดิคันฟันเนาะ น้องเก่งมากเลยเล่นคนเดียวก็ได้ น้องเล่นคนเดียว ก็สิ่งที่รู้มาได้ทั้งหมด 5 นาทีที่ผ่านมาน้องคือน้องมีความจินตนาการสูงน้องกล้าหาญแล้วน้องก็ไม่อยากให้น้องแบบเป็นแบบพวก hyperactive เลยอะแต่ก็แบบ hyper ก็ดีในเขาดูตาก่อนทีตาน้องสีประมาณเขียว จับยังไงอ่ะโอเคต้องจับตูดเขาคนน้องตาสีเขียวๆขนสีน้ำตาลอ่อน ใช่ตาสีสวยมากแล้วน้องก็มีถุงเท้าด้วยทั้งสี่ขาเลย Welcome to our family Haruto เนี่ยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็ให้น้อง พักเถอะไม่หยุดนิ่งเลย